บทสรุปเหตุการณ์ในตัวอย่างของสำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่ 122 ฉากของการสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ ตัวอย่างเริ่มต้นด้วยฮั่วหวีเฮ้าบินอยู่ที่ระดับความสูง 5,000 เมตร โดยมีไต้ห้าว เสือขาว ผู้แบกรับภาระระหว่างการบินฮั่วหวีเฮ้ารู้สึกปลอดภัย ราวกับเป็นบิดา และได้รับการตรัสรู้อย่างกระทันหัน เขาเปล่งแสงสีทองจางๆ และรู้สึกถึงการเรียกขานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม คราวนี้เขาดูเหมือนจะเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์โดยตรง เดินอยู่ในสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณ ราวกับจินตนาการ ล้อมรอบด้วยเมฆหมอก มีร่างหนึ่งกำลังรอเขาอยู่ ต่อมาความโกรธเกรี้ยวและการแทรกแซงของตี้เทียน ขณะที่ฮั่วหวีเฮ้ากำลังจะฝ่าฟันอุปสรรค ตี้เทียน ผู้นำแห่งสัตว์วิญญาณก็สัมผัสได้ถึงการเรียกขานอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ด้วยความโกรธเขาจึงตัดการเชื่อมต่อทันที ขัดขวางไม่ให้ฮั่วหวีเฮ้าขึ้นสู่เบื้องบน ตี้เทียนแสดงความคับข้องใจอย่างใหญ่หลวงคร่ำครวญถึงความไม่ยุติธรรมของมนุษย์ที่ถูกเรียกตัวจากแดนศักดิ์สิทธิ์ถึง2ครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำได้สำเร็จในรอบ 800,000 ปี เขากล่าวว่าหากฮั่วหวีเฮ้าไม่ถือครองโชคลาภแห่งป่าใหญ่ซิงโต เขาคงสังหารฮั่วหวีเฮ้าไปนานแล้ว เขาจะโอนโชคลาภนี้ให้กับสัตว์วิญญาณได้ก็ต่อเมื่อฮั่วหวีเฮ้าตายเท่านั้น ต่อมาภารกิจสอดแนมและการเผชิญหน้า หลังจากขาดการเชื่อมต่อกับแดนศักดิ์สิทธิ์ฮั่วหวีเฮ้าสาบานว่าจะกลับไปสู่สถานะเดิม และเริ่มภารกิจลาดตระเวน เมื่อเข้าใกล้ดินแดนของจักรวรรดิสุริยันจันทราเขาก็ถูกตรวจจับโดยเครื่องมือตรวจจับวิญญาณของพวกเขาทันที กลุ่มบุคคลผู้ทรงพลังจำนวนมาก รวมถึงราชทินานามพรหมยุทธเทพแห่งความตาย ต่างไล่ล่าเขาด้วยพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขา หลังจากหลบหนีฮั่วหวีเฮ้าตัดสินใจ กลับไปยังดินแดนของจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อทำลายอุปกรณ์ตรวจจับ เขาใช้ระเบิดแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อปิดการทำงานของอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณทั้งหมดทันทีทำให้เหล่าผู้นำของเหล่าวิศวกรวิญญาณจอมมารราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งแค้นมาก ต่อมาการดวลและการยืนหยัดครั้งสุดท้าย ราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งโกรธจัด จึงเผชิญหน้ากับฮั่วหวีเฮ้าโดยใช้อุปกรณ์วิญญาณระดับที่ 9 เฉพาะตัวตาข่ายสวรรค์ลุกโชน ซึ่งทำลายเทคนิคขั้นสูงสุดอาณาเขตน้ำแข็งสุดขอบหิมะไล่ลำของฮั่วหวีเฮ้าได้ในทันที เมื่อเผชิญกับสถานการณ์อันเลวร้ายฮั่วหวีเฮ้าจึงปล่อยคลื่นวิญญาณพลังเต็มที่ด้วยดวงตาแห่งโชคชะตาทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งสลบไปชั่วขณะและทำให้ตาข่ายสวรรค์ลุกโชนสูญเสียการควบคุมฮั่วหวีเฮ้าใช้โอกาสนี้หลบหนีแต่ราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและยังคงไล่ล่าเขาต่อไปขณะที่สถานการณ์ดูสิ้นหวังเพื่อนร่วมทีมของฮั่วหวีเฮ้าก็มาถึงและล้อมรอบราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งไว้ตัวอย่างจบลงด้วยการที่ฮั่วหวีเฮ้าประกาศว่าถึงเวลาของราชทินานามพรหมยุทธ์กระทิงคลั่งแล้ว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ